ครับสวัสดีครับตอนแล้วครับที่ซ่อมตู้เย็น เวอร์พลูนะครับ มีปัญหาเย็นลบหกองศาเนาะช่องฟิต ตอนนี้ก็ให้พี่เขาถอดปลั๊กไว้นะครับ นี่มาดูอีกทีนะครับ เปิดประตูล่างบนนะให้ความเย็นไม่มีนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ดับเบิลยู บี เอ็ม สามเก้า ไอ เอ็กซ์ นะครับ เอ๊ะจออยู่นี่นะ โอเค เขาแจ้งว่าไอ้จับนี่มันมีเย็น ลบยี่สิบสี่นะบางที เดี๋ยวดูก่อนให้แมวไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ารุ่นนี้คอยอยู่ ด้านล่างอยู่ด้านบนปกติมันอยู่อยู่ด้านบนนะ หรือว่าเซ็นเซอร์มันล้วน <laughs> ตามหลักตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ต้องเย็นนะตรงนี้ เดี๋ยวขอดูแผงด้านในก่อน ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับบางรุ่น ตัวนี้บิดนี่นะครับ บิดเอาถาดออก โอเคอ่ะ มันอยู่ด้านบนอยู่ด้านด้านนี้นะ โอเค ก็สรุปแผงแผงอยู่ด้านด้านนี้นะครับ ยังไงมันต้องเย็นเย็นทั่วนะ จะใส่บนใส่ล่างยังไงก็ต้องเย็นลบอ่า อย่างต่ำลบสิบแปดขึ้นไปนะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลังที โอเคครับมันจะทำระบบน้ำยาใหม่นะครับ มีทางเดียวนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน จอนี้นะเผื่อใครไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ปล่อยระบบน้ำยานะครับ เดี๋ยวแวคคัมเติมน้ำยาใหม่นะฮะ ค่อยปล่อยออกนะครับ น้ำไอ้ละลายออกเยอะไหมครับเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ
เอ
มีเยอะไหมครับน้ำ
ไม่ได้สังเกตเลยนะครับ
เหรอ
เพราะว่าผมถอดไว้เย็นวันพฤหัส
น้ำไม่เต็มเหรอตรงนี้
แล้ววันศุกร์ผมก็ไม่อยู่ทั้งวันเลย กลับมาสี่ทุ่มอะครับ
อืม เดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวเตรียมชุดเชื่อมนะครับ
จะเต็มไหมไม่ไม่เต็มนะครับ
อืมมันช่างว่าน้ำแข็งน่าจะน้อยนะ นะโอเคครับเดี๋ยวต้อง เชื่อมวาล์วบริการจุดนี้นะครับปล่อยน้ำยาแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ เทนเนอร์ไดเออร์แล้วก็นี่น้ำยาประสานนะครับ เหล็กกับทองแดงนะครับเปลี่ยนเทนเนอร์ไดเออร์เนี่ย ตรงด้านในนะครับ น่าจะเป็นเหล็กเนี่ย ท่อ cap tube น่าจะเชื่อมยากหน่อยนะครับ โอเค อ่ะไม่สะดวกมือเดียวเดี๋ยวจะมาขอเชื่อมก่อน เราใช้ชุดเชื่อมเล็กนะครับ โอเคตอนนี้ ดูกับน้ำยาให้หมดก่อนนะครับ ไม่ค่อยว่ากันที ก็วิเคราะห์ตามที่เช็คเจอก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับนี่ก็ เชื่อมแล้วนะครับตอนนี้ใส่ วาล์วบริการแล้วก็ใส่หัวซ้อนแล้วนะครับ แล้วก็สเตนเนอร์ตัวใหม่ก็เชื่อมแล้วตรงนั้นด้านใน นี้เชื่อมยากหน่อยนะครับต้องระวังตอนเชื่อม ใส่น้ำยาประสานด้วยก็จะง่ายนะครับ โอเค อ่ะต่อไปก็เดี๋ยวเตรียม อ่า แวคคัมนะครับ โอเคทำการแวคคัมนะครับ เจ็ดโลต่อนี้นะฮะสีน้ำเงิน
โอเคครับ
สีเหลืองต่อถังน้ำยา อาร์ สาม ซี เอ นะครับ ก็สีแดงเข้าแวคคัม เจ็ดนะฮะ อ่านก็รอแวคคัมนะสิบห้านาที ลองปิดเกจดูได้นะครับ มีรั่วมีอะไรไหมนะครับ ไม่รั่วนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ปิดเกจไว้นะครับ ไว้นานพอสมควรละไม่มีขึ้นมีอะไรนะ เปิดเก็บ โลนะครับ เติมสารทำความเย็นเข้าไปนะครับ น้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ เข้าไป เดี๋ยวขอไอ้ฟองน้ำไอ้ชุบน้ำยาล้างจานหน่อยหรือน้ำสบู่ก็ได้ครับ เช็ครอยรั่วหน่อยครับ เติมไปจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบ พี เอส ไอ นะครับ โอเค แล้วก็เช็ครอยรั่วนะครับ จุดที่เชื่อมนั่นแหละครับ กันเหนียวนะ กันเหนียว โอเค ตัวด้านในก็จะยากหน่อยนะครับ ก็เช็คคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ โอเค มา ตีไว้ไม่เกิน เก้าสิบ นะ โอเค ปิดเกจนะ ปิด ถังน้ำยา กระแสตัวนี้ต้องแกะรื้อเยอะนะครับ เดี๋ยวกลัวสายไอ้นี่ สายตัวนี้มันกรอบ แกะนี้มันใส่ยากอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันเปิดสวิตช์ตู้เย็นเลยครับ โอเค เปิดสวิตช์นะครับ ถ้าจับกระแสยากก็ไม่จับก็ได้นะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ รุ่นนี้น่าจะ จะดูประมาณศูนย์นะ โอเค คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ น่าจะพอดีมั้ง ศูนย์พอดีนะครับ เติมเพิ่มหน่อยกัน ลงเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวดูเทนเนอร์ก่อนร้อนไหม เทนเนอร์อุ่นๆนะครับ ท่อไฮก็อุ่นๆ แต่มันลงเลยเดี๋ยวนะ ตัวนี้ปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวเหมือนมันตันแคปทิวตัน น้ำยาไม่ย้อนกลับนะ น่าจะแคปทิวตัน ตอนเชื่อมนี่ต้องระวังนะอยู่ด้านในเนี่ย อืม โอเคครับตอนนี้ก็มีตัด ท่อแคปทิวตรงนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าตันนะครับนึกว่าเชื่อม นึกนึกว่าเชื่อมแต่เนอร์ตัน ไม่ตันนะ แต่ทำไมอัดไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวต้องไล่แรงดันท่อโลดูนะครับ ตอนแรกคิดว่าเชื่อมแคปทิวตัน ไม่ตันนะ ต้องไล่เอาน้ำยาไล่ท่อโลกับ แคปทิวนี้ออกนะครับ ก็ไม่ตัน โอเคครับตอนนี้อัด ตัว เชื่อมวาล์วบริการตัวนี้นะ ใส่ท่อโลนะอัดน้ำยาย้อนนะครับ นี่นะ ไล่ ไล่ย้อนกลับนะครับเผื่อมีน้ำมันค้างนะครับหรือต่างๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้เชื่อม เซนเนอร์กลับนะไอ้แคปทิวกลับนะ โอเคก็เชื่อมแล้วก็ เดินคอมเพรสเซอร์ดูแล้วก็ดูว่าตันไหมนะครับ ก็ไม่ตันนะเดี๋ยวเชื่อมท่อโลกลับแล้วก็ vacuum อีกทีนึง อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็แวะเข้าแล้วก็เติมยาไปใหม่นะครับ อ่ะแล้วดูดศูนย์อยู่ ไม่ตกแล้วนะครับคราวนี้ เมื่อกี้มันเหมือนมันตันนะครับ ไล่ใหม่ไม่ไม่ตกละเติมยา อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แต่ดูอยู่ที่ศูนย์นะครับ ท่อไฮก็ไม่ร้อนมากเกินไป ประมาณนี้กระแสจับลำบากนะครับรุ่นนี้ จะแงะฝานี่ก็กลัวไอ้พลาสติกนี่แตกนะครับ ไม่เป็นไรก็ดูประมาณนี้เดี๋ยวดูความเย็นเอา
มันก็หายากนะครับคนที่เขาพร้อม ไม่ค่อยมากัน
ใช่ครับ ตรงนี้อยู่เท่านี้อยู่ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องตั้งอะไรเนาะเทมตัวนี้เนาะ
ครับ เพราะหัวหน้าช่างบอกว่าไม่ต้อง
อ่ะถ้าเปิดนี่พัดลมจะหยุดหมุนนะฮะตอนนี้ใส่ตรงนี้ หรือว่าลมมันออกจากตรงนี้ ออกตรงนี้ไปข้างบนหรือเปล่าไปดูกัน ว่ารุ่นนี้มันเปิดเปิดประตูแล้วมันจะไอ้นี่ไง เปิดประตูแล้วมันจะไอ้นี่ มันจะพัดลมหยุดนะครับ
ใช่ครับใช่
เราดู
ใช่
มันเป็นการไอ้นี่ไง อ่ะนี่ก็รอดูความเย็นอย่างเดียวแล้วครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ไอ้วางด้านในนะครับด้านในนี่ลบ ลบสิบจุดแปดนะครับ อันนี้วางกับพื้นพื้นนี่ ลบหกไอ้หกจุดหนึ่งอยู่นะครับ ก็ก็ถือว่าเย็นกว่าเดิมแล้วล่ะ โอเค อืม นี่ด้านนี้นะครับอันนี้วางล่างนะครับ เพราะก่อนอันนี้วางวางด้านบนนี่มันได้ ลบหกนะครับ โอเค ตัวนี้เวลาใส่นี่มันจะมีอากาศเข้าตัวนี้จะเป็นนิดนิดนึง จะมีลมออกนะฮะจะเป็นไอ โอเคพอละประมาณนี้ละ ให้ลูกค้าเทสนะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ